สวัสดีค่ะทุกคน คราวนี้ Wherever We Go จะชวนไปนมัสการพระแม่กวนอิมพันมือ ที่ตำหนักพระแม่กวนอิมโชคชัย 4 ค่ะ ซึ่งที่นี่เป็นที่เล่าขานกันว่า เราสามารถขอพรได้ทุกเรื่อง และสมหวังในทุกประการนั่นเองค่ะ ไปกันค่ะ เราไปขอพรกันเลยดีกว่านะคะ ตำหนักพระแม่กวนอิมตั้งอยู่ที่ถนนโชคชัย 4 ซอย 39 ย่านลาดพร้าวนี่เองค่ะ ตำหนักพระแม่กวนอิมสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2526 โดยพระอาจารย์ใหญ่กวงเซง ให้เป็นศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์ของพุทธศาสนานิกายมหายาน เพื่อเป็นสถานที่ศึกษาพระธรรม และมุ่งในการปฏิบัติธรรมของนักบวช และที่นี่จะมีกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดเลยล่ะค่ะ ภายในบริเวณพระตำหนักจะเป็นที่ตั้งของพระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าหมื่นพระองค์ ที่ตั้งตระหง่านสูงเสียดฟ้าด้วยความสูง 21 ชั้น ซึ่งถือได้ว่าเป็นพระมหาเจดีย์ที่สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยทีเดียวล่ะค่ะ ทำให้ดูโดดเด่นและผู้มาเยือนสามารถมองเห็นจากระยะไกลได้อย่างชัดเจนเลยล่ะค่ะ ภายในพระมหาเจดีย์จะเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระแม่กวนอิมพันเนตรพันกร หรือพระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์ ซึ่งมีพระพักตร์ 20 หน้า และความสูง 8 เมตรครึ่งประดิษฐาน 4 องค์โดยรอบ 4 ทิศในพระมหาเจดีย์ และยังเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธเจ้าองค์เล็ก 10,000 พระองค์ เรียงรายรอบมหาเจดีย์อีกด้วยล่ะค่ะ นอกจากนี้ยังมีถังไม้ตั้งเรียงกันด้านในรอบเจดีย์ ซึ่งเรียกว่า ถังโอมมณีแปะหมี่ฮง มีทั้งหมด 108 ใบด้วยลวดลายที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งใช้สำหรับสวดมนต์และหมุนถังเพื่อเสริมบารมีนั่นเองค่ะ สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตำหนักพระแม่กวนอิมคือสวนหินล้านปี ซึ่งบริเวณโดยรอบพระตำหนักจะเต็มไปด้วยงานแกะสลักหินรูปปั้นขององค์เทพต่างๆ ที่จัดวางเรียงรายกันเป็นทิวแถวรอบพระเจดีย์ ซึ่งรูปปั้นจะเป็นสีขาวทั้งหมดมีความวิจิตรงดงามมาก โดยจะจัดแสดงรูปปั้นออกเป็นส่วนๆ และมีป้ายอธิบายประวัติของรูปปั้นในแต่ละโซนด้วยว่าเป็นรูปปั้นของเทพเจ้าองค์ใด อย่างเช่นรูปปั้นเทพเจ้าที่เรารู้จักกันได้แก่ เป่าบุญจิน เทพเจ้ากวนอู เง็กเซียนฮ่องเต้ พระอรหันต์ของจีนทั้ง 18 องค์เป็นต้นค่ะ บรรยากาศภายในตำหนักพระแม่กวนอิมจะทำให้เรารู้สึกสงบ เงียบ ร่มรื่น และเย็นสบาย มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวาง ผู้คนไม่พลุกพล่าน เราสามารถนมัสการพระแม่กวนอิมและเดินชมสถานที่ได้อย่างสบายใจเลยล่ะค่ะ สำหรับใครที่ศรัทธาและนับถือพระแม่กวนอิม หรือผู้ที่ต้องการจะชมงานแกะสลักหินสวยๆ สามารถแวะเข้ามานมัสการและเยี่ยมชมได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่มค่ะ แต่ถ้ามาวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 9 โมงเช้าจนถึง 4 โมงเย็น จะสามารถขึ้นลิฟต์ไปชมพระเจดีย์ด้านบน ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระสารีริกธาตุ ลูกแก้ววิเศษขององค์พระแม่กวนอิมและชมภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในพระมหาเจดีย์ได้อีกด้วยนะคะ การเดินทางมาที่นี่ก็ไม่ยากนะคะ ถ้ามาจากถนนลาดพร้าวให้เลี้ยวเข้าถนนโชคชัย 4 แล้วตรงไปจนถึงโชคชัย 4 แยก 39 ซอยสุขสันติ แล้วเลี้ยวเข้าซอยไปก็จะเห็นตำหนักพระแม่กวนอิมอย่างเด่นชัดอยู่ทางซ้ายมือเลยล่ะค่ะ และสามารถจอดรถได้ที่ลานจอดรถฝั่งตรงข้ามของพระตำหนักพระแม่กวนอิมได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเช่นเคยนะคะ อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง Wherever We Go โดยการกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ที่วิดีโอของเราด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการนำเสนอวิดีโอของสถานที่อื่นๆต่อไปนะคะ ถ้าหากมีคำแนะนำหรือติชมอะไรแล้วก็ อย่าลืมบอกกันมาได้เลยนะคะ ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมวิดีโอใหม่ๆของเราที่จะอัปโหลดทุกๆสัปดาห์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้ สวัสดีค่ะ